จังหวัดฉะเชิงเทรานะครับมีการลงนามบันทึกข้อตกลงร่วมกัน เอ็ม โอ ยู แนวทางการดำเนินงานโครงการปรับปรุงระบบชลประทานเจ้าพระยาฝั่งตะวันออกตอนล่างระหว่างกรมชลประทานกับคณะกรรมการลุ่มน้ำบางปะกง นายชลธียังตรงครับผู้ว่าราชการจังหวัดฉะเชิงเทราเป็นประธานการลงนามในบันทึกข้อตกลงร่วมกัน เอ็ม โอ ยู แนวทางการดำเนินงานโครงการปรับปรุงระบบชลประทานเจ้าพระยาฝั่งตะวันออกตอนล่างระหว่างกรมชลประทานกับคณะกรรมการลุ่มน้ำบางประกง โดยมีนายสิริผลนะครับลักษณาเวชผู้อำนวยการกองพัฒนาแหล่งน้ำขนาดกลางผู้แทนกรมชลประทานและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมพิธีลงนามบันทึกข้อตกลง เอ็ม โอ ยู การจัดทำบันทึกข้อตกลง เอ็ม โอ ยู ในวันนี้เพื่อให้การบริหารจัดการมีแนวทางที่เหมาะสม โดยเมื่อได้ดำเนินการก่อสร้างโครงการปรับปรุงระบบชลประทานเจ้าพระยาฝั่งตะวันออกตอนล่างแล้วเสร็จการสูบระบายน้ำในช่วงของฤดูฝนนะครับทุกสถานีตลอดแนวฝั่งขวาของแม่น้ำนครนายกและแม่น้ำบางปะกงจะไม่เดินเครื่องสูบน้ำจนเกิดผลกระทบต่อพื้นที่ทั้งสองฝั่งแม่น้ำนครนายกและแม่น้ำบางปะกง และหากคณะกรรมการลุ่มน้ำบางปะกงนะครับมีความจำเป็นในการดำเนินการอย่างใดที่เกี่ยวข้องกับการดำเนินการกรมชลประทานก็จะมีการพิจารณาดำเนินการให้เป็นไปตามที่คณะกรรมการลุ่มน้ำบางปะกงนั้นเสนอต่อไปอีกทั้งกรมชลประทานได้รับงบประมาณในการศึกษาโครงการศึกษาความเหมาะสมการบรรเทาอุทกภัยภัยแล้งในแม่น้ำนครนายกและลำน้ำสาขาที่เกี่ยวข้องโดยได้มีการกำหนดมาตรการนะครับไม่ใช้สิ่งก่อสร้างเพื่อที่จะลดผลกระทบในพื้นที่สองฝั่งแม่น้ำนครนายกโดยเฉพาะพื้นที่น้ำท่วมซ้ำซากบริเวณจุดบรรจบของแม่น้ำนครนายกและแม่น้ำปราจีนบุรีบริเวณอำเภอบ้านสร้างนะครับแล้วก็พื้นที่ผลกระทบน้ำท่วมประมาณ หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อย ไร่
นอกจากนี้นะครับในปีงบประมาณพศสองพันห้าร้อยหกสิบเก้าทางกรมชลประทานก็มีการจัดตั้งแผนการศึกษาโครงการศึกษาความเหมาะสมการบรรเทาอุทกภัยและภัยแล้งในแม่น้ำบางปะกงและลำน้ำสาขาที่เกี่ยวข้องที่เคยเกิดน้ำท่วมเป็นประจำทุกปีนะครับโดยกำหนดมาตรการไม่ใช้สิ่งก่อสร้างพิจารณาสร้างแบบจำลองทางคณิตศาสตร์ทั้งระบบลุ่มน้ำตั้งแต่แม่น้ำนครนายกบรรจบแม่น้ำปราจีนบุรีจนมาเป็นแม่น้ำบางปะกงนะครับโดยคำนวณความเหมาะสมในการบริหารจัดการสถานีสูบน้ำตลอดแนวสองฝั่งแม่น้ำเพื่อให้มีคู่มือในการบริหารจัดการที่เหมาะสมกับสถานการณ์น้ำในภาวะต่างๆให้เกิดผลกระทบกับพื้นที่ทั้งสองฝั่งแม่น้ำให้น้อยที่สุดนะครับ